มาถึงช่วง
ทั้งเด็ด
ทั้งโดน
นะฮะโอ้โห
วันนี้ดิฉันมีท่า
วันนี้มีท่า
โอ้โหถ้า
เซอร์ไพรส์ไงเซอร์ไพรส์บ้างอะไรบ้าง
โอ้โห เซอร์ไพรส์บ้างอะไร
เผื่อ
เออ
บ้าง
ท่านผู้ชมจะสามารถเอาภาพจากเทปก่อนๆมาตัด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 แบบคุณกิตินันไง
นะ
ใครจะทำ
นั่นน่ะสิคะ
<laughs> นะเอ้ยเขาเคยทำเหรอ
ไม่นิวไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าเขาขยันขนาดไหน
อย่าเลย อย่าเลยผม
นะฮะมาเข้ากันที่เรื่องราวดีกว่าครับเรื่อง
เอ
ค่ะ
อนะ
แรกนี่เป็นเรื่องอะไรครับ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมาเยือนประเทศเวียดนามของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เออบารักโอบามานะฮะ
อ่าค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงฮะก็มาเยือนปกติ
ปรากฏว่ามีภาพที่อาจจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เห็นนักนะครับสำหรับประธานาธิบดีท่านนี้นะครับ
อะไรอ่ะ
ยังไงครับ
ค่ะ
เป็นภาพของประธานาธิบดีโอบามาใช้เวลาว่างระหว่างการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการมารับประทานอาหารเวียดนามอยู่ในร้านอาหารที่มีชื่อว่าบัญชาหวงเหลียนนะครับในกรุงฮานอยร่วมกับผู้ดำเนินรายการอาหารแอนโทนีบอเดน
อืม ค่ะ
โดยทั้งคู่นั่งบนเก้าอี้พลาสติกทานเฝอนะฮะแล้วก็เบียร์ฮานอยโอ้โหชิลเลยทีเดียวโดยอดีตเชฟคนนี้ก็เล่าว่ามื้อนี้นะครับเสียค่าใช้จ่ายไปเพียงคิดเป็นเงินไทยก็สองร้อยสิบห้าบาทเท่านั้น
โอ้โห อ่าฮะ โอ้ก็ไม่แพงนะ
และทักษะในการใช้ตะเกียบของโอบามาถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวครับ
อ๋อเหรอ
อือหื
โอ้โหคุณเคยไป
อ
โอ้
เวียดนามมาแล้ว
เคยครับทานเฝอก็ทานแล้ว
สองร้อยห้าสิบนี่ถือว่าแพงไหม
ไม่นะก็
ไม่นะ
คือถ้าคือแบบประมาณว่าทั้งมื้ออ่ะ
ทั้งมื้อ
เออถือว่าถูกมาก
อ๋อจริงๆราคาอาหารพอๆกับบ้านเราปะ
พอๆกันนั่นแหละเออพวกเฝอก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
อืมอืม
บ้านเราหากินง่าย
ไม่ไม่ราคาราคาผมถามราคา
ราคาพอๆกัน
ราคาพอๆกันนะ
พอๆกัน
อ๋อเหรอฮะอ๋อผมไม่
เออเออ
อืม
เคยไปไงผมก็เลยเอ้ยผมผมเคยไป
บางร้านถ้าร้านดูดีหน่อยก็จะต้องแพงหน่อย
ผมผมเคยไปทรานสิต
อ๋อทาน
อ๋อ
ทรานสิตเครื่องไม่ได้เข้าไปในเมืองเลย
เจ โอเค
ลองเข้าไปดู
เลยไม่ค่อยรู้
อ่าอ่า
เออลองไปชิมดูเฝ
อ๋อ
ค่ะ
อเวียดนามอร่อยอืม
นะครับ
ค่ะของนินิวค่ะกลับมาที่บ้านเราค่ะเป็นการค้นพบทางโบราณคดีครั้งใหม่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อื ม
อ่าน่าสนใจ
อ่าเมื่อชาวบ้านค่ะได้พบซากปราสาทขอมโบราณเนี่ยโผล่กลางอ่างเก็บน้ำ
อื
อำเภอบัวเชษค่ะใกล้แดนชายแดนไทยกัมพูชา
ม
ครับ
หลังแล้งน้ำลดค่ะโดยคนท้องถิ่นเนี่ยเรียกกันว่าปราสาทตะเบียงรุนแปลว่าปราสาทที่ลายล้อมไปด้วยต้นรุน
อ๋อ
อื
ซึ่งต้นรุนเนี่ยเป็นไม้พื้นบ้านเป็นไม้พื้นเมือง
ม
โอ
โบราณ
ครับ
้
ซึ่งต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
อื
โอ
นอกจากนี้
้
ม
เนี่ยยังพบว่ามีพวกลักลอบขุดค้นนำวัตถุโบราณเนี่ยออกไปขายเพียบเลยจึงขอให้ทางรัฐค่ะเร่งมาสำรวจศึกษาพร้อมพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นสมบัติของชาติต่อ
อ่าฮะ
อื
ไป
โอ้โหอันนี้
อืม
ม
นี่น่าสนใจมากเลยนะ
เป็นการค้นพบครั้งใหม่เลยนะ
ถ้าน้ำไม่ลดถ้าไม่แล้งตอไม่ผุด
ก็ไม่เห็น
นั่นน่ะสิ
เอาปราสาทไม่ผุด
เออ
นะฮะโอ้
โจรก็
นะ
โห
ไม่มีนี่
สงสัยนี่น่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะเดี๋ยวทางด้านของอ่าเด็กๆโบราณคดีแกคงไปสำรวจกันหมาย
<laughs> เออเออ ก็คงจะลงพื้นที่กันไปนะคะ
อืม
ถึงว่านักโบราณคดีนะฮะ
อ่าอ่าค่ะ
ครับ
ต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับชินคันเซ็นครับรู้จักกันใช่
จ้ะ
อ๋อ
ไหมฮะ
รู้จัก
รู้จัก
รถไฟหัว
ฮะ
ค่ะ
กระสุนนะฮะ
รถไฟหัวกระสุน
อ่า
รถไฟหัวกระสุนนะฮะเขาบอกว่านะฮะ หน้านะฮะก็คือหัวส่วนหัวเนี่ย
อืม
อ๋อส่วนหัว
ทำด้วยมือ
ฮะ
ฮะ
ใช่
ทำด้วยมือเหรอ
ไม่ได้ทำจากเครื่องจักรนะ
จริงดิเอ้าเหรอ
เฮ้ย อื
จริงๆอ้อนะ
อ้าว
ม
ครับเขาบอกกัน
ครับ
เออ
นะครับว่า ส่วนหัวนะครับหรือว่าหน้าผากของรถไฟชินคันเซ็นเนี่ยนะฮะถูกผลิตขึ้นในโรงงานเล็กๆในจังหวัด
อืม
ยามากุชิครับ
ครับ
โดยช่างเนี่ยได้ใช้ค้อนทุบและดัดแผ่นโลหะเพื่อขึ้นเป็นรูป
โอ้โห
อ
ครับ
อ๋อื
ส่วน
ม
อ๋อค่ะ
สาเหตุที่เขาไม่ใช้เครื่องจักรกันนะครับก็เพราะว่าต้นทุนเนี่ยไม่คุ้มค่า
อ๋อ
อ่าอ่า
เครื่องจักรนี้ต้องผลิตอะไรที่ได้เยอะๆ
อ๋ออ๋อ
ครับ
แต่ว่านี่นะฮะ
เฉพาะนะ
ผลิตชิ้นเดียว
มันเฉพาะนะฮะและบางที
เออ
เออเออ
นะครับยังต้องมาปรับเปลี่ยนรายละเอียดปลีกย่อยอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
โอ้โห
อีกนะฮะเดี๋ยวไม่ถูกใจอะไรเงี้ยแบบแปลนนะ
แหม่เออ
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้นะครับช่างผู้ผลิตเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะขาดแคลนครับเพราะว่าต้องใช้ประสบการณ์กว่าสิบปีจึงจะกลายเป็นนายช่างแถวหน้านะครับที่ลงมือผลิตได้
อ้าว อืม โอ้โห
อืม
นะครับ
โอ้สุด
ยาก
โอ้โห
ยอดจริงๆนะ
เนอะ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นงานฝีมือนะฮะเนี่ย
เออ เออเป็นงานฝีมือนะคะ
อะไรที่มันยากก็จะดูมีคุณค่า
ครับผม
อืม
อืม
ค่ะของนินิวค่ะใครที่กำลังจะไปเวเนซุเอลาค่ะแล้วชอบดื่มโคลา
อื
โคล่านี่
ต้องบอก
ม
นี่นี่ลายนี้ลายนี้ลายนี้
ไว้ว่าชอบดื่มโคลาใช่ไหมคะจะไป
ก็ดื่มอยู่
ลายนี้ชอบ
เวเนซุเอลาด้วยไหมคะ
ยังไม่ไปยังไม่ไป
ถ้าไป
ไปประกวดนางงามเหรอฮะอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถ้าไปที่นี่แล้วชอบดื่มโคลาต้องบอกว่าอาจจะลงแดงตายได้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไง
เออเมื่อบริษัทโคคาโคล่าค่ะได้ระงับการผลิตเครื่องดื่มโค้กในประเทศ
เฮ้ย
โอ้ย
นี้
เอาทำไมอ่ะ
ชั่วคราว
อ๋อชั่วคราว
อ่าเนื่องจากเผชิญปัญหาการขาดแคลน
อ
อ๋
น้ำตาล
ื
โดยบริษัท
ม
อ
ซัพพลายเออร์น้ำตาลหลายแห่งค่ะต้องปิดกิจการชั่วคราวเพราะว่าขาดแคลนวัตถุดิบอย่างที่บอกไป
อ้าว อ๋อ
หลังผลผลิตอ้อยลดลงอย่างอ่าหลังผลผลิตอ้อยค่ะลดลงอย่างมากจากมาตรการการควบคุมราคาสินค้า
อื
ครับ
ต้นทุนที่สูงจนเกษตรกรเนี่ยหันไปปลูกพืชอื่นที่ได้กำไรมาก
ม
อ
ขึ้น
อ๋อครับ
ขณะที่เครื่องดื่มไดเอทค่ะไม่ผสมน้ำตาลอื่นๆก็ยังคงผลิตตามปกติ
ืม อ๋อ
อ๋อยังมีโค้กสูตรไดเอทขาย
ยกเว้นโคลา
แบบที่ผมชอบนะครับเพราะผม
เออ
เออ
ชอบสูตรที่ไม่มีน้ำตาล
ลงแดงไปเลยนะ
อ
มากกว่า
คะถ้าใครไป
ไม่ผม
ืม
ช่วงนี้
ผมชอบสูตรไม่มีน้ำตาลไงอ่าก็ยังมี
อ๋อไม่มีน้ำตาลไดเอท
อ๋อ
อ๋อยังมีขาย
ขายอยู่
มีฮะ
ปกติ
นะครับปิดท้าย
ค่ะ
อืม
กับเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษครับหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ตอน
ครับ
อืม
นี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่เขาบอกว่าเป็นแปดนักเตะที่มีโอกาสที่จะถูกคว้าตัวมาร่วมทีม
เหรอ
อ๋
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
หล่อไหมหน้าตาดีไหม
อครับ
โอ้โหคุณต้องดูภาพเลยนะครับ
นะโอ๊ยตายละ
ซะงั้น
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าอดีตทีมชาติอ่ะอดีตผู้จัดการทีมเชลซีนะฮะก็คือ
น้ำลายไหล <laughs> อ่า ค่ะ
ครับ
โชเซ่มูรินโญ่นะฮะเตรียมจะมานั่งเก้าอี้กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ
อืม อืม
อ่า
แทนหลุยส์ฟานกาล
ค่ะ
ที่เพิ่งถูกปลดไปนะฮะ
โถน่าสงสาร
ไปซะแล้ว
โดยนักเตะที่คาดว่าจะมาเสริมทีมนะครับก็มีตั้งแต่ลูกน้องเก่าอย่างเนมันยามาติสครับ
อื
อืม
ม
นักเตะชาวโปรตุเกสเจามาริโอครับ
ค่ะ
ครับ
กองหน้าตัวเทพซลาตันอิบราฮิโมวิชครับ
โอ
อืม้
กองกลางตัวรุกอย่างอองตวนกรีซมันครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
กองหน้าชาวอาร์เจนตินครับกอนซาโลฮิกัวอินครับแล้วก็กองหลังเอเวอร์ตันอย่างจอห์นสโตนนะฮะ
อืม
อืม
ครับ
กองกลางของเรอัลมาดริดอย่างราฟาเอลวาราน
ค่ะ
และกองหน้าฟอร์มฮอตอย่าง อัลบาโร โมราตาครับ
โอ
อื
นะฮะนี่ก็
้ครับ
ม
เป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แหม
แหม
อะไรครับ
แม่เห็นแล้วอยากมีแฟนเป็นนักฟุตบอล
ไม่มีอะไร อ้าวเหรอ
อยากละ
ค่าตัวเขาสูงไงคะ
อ๋
สูงไหม
สามารถเลี้ยง
อ
รวยเลย
ฉันได้รวยเลยค่ะ
โอ
รวยแน่ๆ
ไม่เป็นไร้ค่ะเลี้ยงฉันด้วยนักแข่งก็ได้นะคะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับอันนี้ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับ คลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ